สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็ คลิปนี้นะครับมานำเสนอ ล้อแฟชั่นนะครับตัวนี้เป็นล้อแฟชั่นแนวออฟโรดนะครับเป็นของตัวที่เรียกได้ว่าก็เป็นแนว สี่คูณสี่ ละกันนะครับตัวนี้เป็นล้อสเปคหกรูนะครับหกรูเลยนะนะครับมาตรฐานนะครับล้อตัวนี้คุณสามารถไปใส่กับ รถแนวกระบะหรือ เอส ยู วี ได้แทบทุกรุ่นที่เป็นหกรูนะ นะครับแนวเนี้ยนะครับล้อลายเนี้ยเขาเรียกลายหยดน้ำนะครับกระแสนี่มาแรงนะครับเจ้าแรกๆถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นเลนโซ่นะครับที่เป็นคนทำ นะครับเวลาใส่ไปแล้วปุ๊บมันจะดูบึกบึนนะครับดูแข็งแรง นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะครับมาดูหลังล้อนะ นะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อขอบสิบหก นะครับกว้างแปดนิ้วครึ่ง นะครับออฟเซ็ตตัวนี้นะครับออฟเซ็ตตัวนี้ บอกไหมอ่าเห็นมันไม่ได้ลงไว้นะครับก็เป็นว่าเป็นล้อทั่วไปแล้วกัน นะครับอย่างที่ผมบอกคือถ้ามันไม่ใช่ล้อแท้รายละเอียดมันจะไม่ค่อยครบนะครับมันจะสู้พวกล้อแท้ไม่ได้แต่ว่าราคาก็ถูกกว่ากันนะครับแต่ถ้าตรงนี้ถ้าผมมองด้วยตาก็ น่าจะประมาณสัก เกือบศูนย์มั้งนะครับก็คือว่าออฟเซ็ตมัน ลงไปลึกอยู่นะครับอยู่ประมาณแทบจะเต็มถ้าคุณใส่กับรถกระบะ นะครับเอาเป็นว่า ล้อพวกนี้ออฟเซ็ตมันอะทำมาเพื่อแนวออฟโรดอยู่แล้วคือล้อมันจะต้องยื่นๆหน่อยนะครับแทบจะเสมอซุ้มคุณเอาไปใส่ได้เลยใส่ได้แทบกระบะหกรูมาตรฐานทุกคันอยู่แล้ว นะครับสนใจทักมาได้นะยกชุดราคาไม่แพงล้อเปล่าผมขายแค่หลักพัน นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ ครับตั้งอยู่พระรามสอง บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ด หรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรติดถนนใหญ่ นะครับไม่ต้องเข้าซอยถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับกับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ